อัฏฐโข อปราเทวตา ภควโต สันติเก อิมังคาถัง อภาสิ เฉตังวา ขีลัง เฉตังวา ปะลีฆัง อินทขีลัง โอหัจจะมะเนชา เต จรันติ สุทธาวิมาลา จักขุมตา สุทันตา สุสูนาคาติ อัฏฐโข อปราเทวตา ภควโต สันติเก อิมังคาถัง อภาสิ เยเกจิ พุทธัง สรณังคตาเส นะเต คมิสสันติ อปายะภูมิง ปหายะมานุสสัง เทหัง เทวกายัง ปริปูเรสันตีติ อัฏฐโข ภควา ภิกขู อามันเตสิ เยภุเยนะ ภิกขเว ทัสสสุโลกธาตูสุ เทวตา สันนิปติตาโหนติ ตถาคะตังทัสสนายะ ภิกขุสังฆัญจะ เยปิเต ภิกขเว อเหสุง อตีตมัทธานัง อรหันโต สัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภควันตานัง เอตะปะระมาเยวะ เทวตาสันนิปาติตา อเหสุง เสยยถาปิ ไมหัง เอตะระหิ เยปิเต ภิกขเว ภวิสสันติ อนาคาตมัทธานัง อรหันโต สัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภควันตานัง เอตะปะระมาเยวะ เทวตาสันนิปติตา ภวิสสันติ เสยยถาปิ ไมหัง เอตระหิ อาจิกขิสามิ ภิกขเว เทวกายานัง นามานิ กิตยิสามิ ภิกขเว เทวกายานัง นามานิ เทสิสามิ ภิกขเว เทวกายานัง นามานิ ตังสุภาทะ สาธุกัง มนสิกโรธะ ภาสิสามิติ เอวัม ภันเตติโข เต ภิกขุ ภควโต ปัจจัสโสสุง ภควา เอตทะโวจะ สิโลกมนุสกัสสามิ ยะถะกุมมาตทัสสิตา เยสิตาคิระคัพพรัง ปหิตัตตาสมาหิตา ปุถุสีหาวสัลลีนาโลมหังสาภิสัมพุโน โอทาตมนัสสาสุทธาวิปสันนะ มะนาวิลาภิยโย ปัญจสเตยตังวาวเนกาปิลวัฏเว ตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอาตัปปมะกรุงสุตังวาพุทธัสสะสาสนัง เตสัมปาตุระหุญาณังอมนุสสานะทัสสนัง อเปเกสตมัทธขุงสหัสสัง อัฏฐสัตตริงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสสานะมัทธสุง อัปเปเกนันตมัทธขุงทิสาสัพพาภุดาอหุงตัญจะสัพพังอภิญญายะววัคคิตังวานะจักขุมาตโตอามันตยิสถาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเยโวหังกิตยิสามิคิราหิอนุปุพโสสัตตสหัสสาวะยักขากุมมากาปิลวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุภิกขุนางสมิติงวนังชะสหัสสาเหมวตายักขานานัตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุภิกขุนางสมิติงวนังสาตาคิราติสหัสสายักขานานัตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สมิติง วะนัง อิเจเต โสฬสะสหัสสา ยักขา นานัตตะวัณณิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สมิติง วะนัง เวสามิตา ปัญจสตา ยักขา นานัตตะวัณณิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สมิติง วะนัง กุมภิโร ราชะคะหิโก เวปุลลัสสะ นิเวสะนัง ภิยโยนัง สะตะสะหัสสัง ยักขานัง ปะยิรุปาสิ กุมภิโร ราชะคะหิโก โสปาคะ สะมิติง วะนัง ปุริ ปุริมัญจะทิสังราชา ธะตะรัฏโฐ ปะสาสะติ คันธัพพานัง อธิปติ มหาราชายะสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะ ภะหะโว อินทนามามะหัพพะลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา ภิ